ท่านผู้ชมที่ถามเข้ามานะครับ ว่าปล่อยลงไปแล้วมันใหญ่ขนาดไหนนะครับ อยากให้จับให้ดูนะครับ ก็ไม่มีโอกาสจับให้ดูสักทีนะครับ นี่ ติดตะข่ายนะครับลอยติดตะข่าย ก็เลยเอามาใส่ไว้ถ่ายให้ดูนะครับ โอ้สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องSARAGASETนะครับ มามีท่านผู้ชมสอบถามนะว่าปลาบึกที่ปล่อยลงไปมันตัวใหญ่ขนาดไหนแล้วนะครับ พอดีวันนี้จับปลานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ปล่อยลงไป3ตัวนะครับ เหลือ2ตัว ไม่ได้ตายนะ เอาไปกิน นี่ครับ นี่ฮะ นี่ประมาณเกือบ2 กิโลนะครับ เกือบ2 กิโล2ตัวนะครับ เชื่องครับ ท่านผู้ชมที่ถามเข้ามานะครับ ว่าปล่อยลงไปแล้วมันใหญ่ขนาดไหนนะครับ อยากให้จับให้ดูนะครับ ก็ไม่มีโอกาสจับให้ดูสักทีนะครับ นี่ ติดตะข่ายนะครับลอยติดตะข่าย ก็เลยเอามาใส่ไว้ถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้เก็บตะข่ายแล้วโทรศัพท์ตกน้ำซะเนาะเดี๋ยวจะปล่อยเขาลงบ่อคืนแล้วนะครับ เอาไว้นั่นแหละแรงสิตึกกันมาอยู่ลักษณะของปลาบึกนะครับ หัวเขาจะมนๆใหญ่ๆนะครับ เนี่ยครับเป็นปลาสวายหัวก็จะแหลมๆหน่อยนะครับ หัวเขาจะใหญ่ ปล่อยนะครับ ปล่อยลงไปแล้วนะครับ มาลงมา เวลาลงน้ำเนี่ยเขาจะมาวนนะรอบๆขานะเขาจะเชื่องไปเขานึกว่าเราให้มาให้อาหารเขาโอเคครับ อัปเดตให้ดูแล้ว อันนี้ปลาตะเพียน ตัวนี้ก็ วันนี้ปิดน้ำบาดาลนะครับ จริงแล้วไหลทุกวันนะครับ น้ำมันเลยลึกนะครับ
ดังจน
ไอช่อนครับ
มันแลนนะพวกแม่ จังว่ามันบัดนี้ไปพ้อหลุมอีกอันหนึงก็เลยโอ้
ปลาช่อนเลี้ยง ในบ่อ
ไป
อันนี้ปลาดุกอุย2 ปีนะครับเนี่ย น่าจะตัวละ2 กิโลเนาะ บ่สามเด้อ
จะไปโจกท้องมันท้องมันสิแตกท้องมันสิแตกตาย โอ้ขวกขวกขวกหมดโผล่ขึ้นมาว่ามันผู้ใดว่านแหลงน้ำบ่มีจักคนเนี่ย
มันกินอิ่มดีเนาะ
คอยจับคอยจับเดี๋ยวจับให้
ผมว่า3
โอ้2 โล 4
โอ้
โอ้ยตาย
ตายตาย
บ่ตายหรอกตายก็เฮ็ดกินอยู่ดิ
อืม
ไอ้เจ๊เตียนเสียอยู่
2 โล3 2 โล 4
2 โล
โอ้
2 โล 3 2 โล
นั่น
3 ครึ่ง
สอง
ถ่ายป่าน้ำนี่เว้ยถ่ายป่าน้ำ
สอง
กินนะ
ไปผ่าน
เออ
ตายดีนะบกน้ำ
ตัวนั้นอะไรเอา
ตัวนี้อะไรเนาะ
ตัวนั้น2 โล
โล 8โล 8
สองถ้วน
พอบอลโลหะสัน
โล 8โล 8เอา
2 โล2 โลได้อยู่ 2 โล
ว่าโล 8ว่าโล
2 โล
2 โลได้อยู่
8 บักซับถือตัวนี้แต่ว่าโล 8
แต่ว่า2 โลตัวนี้
โทรศัพท์เจ้าหันมันสิหล่นลง
บักซับว่าโล 5
เพราะว่า2 โลตัวนี้
กะละมังอะไรกันแล้วเลย
บ่ฮอดบ่ฮอดบ่ฮอด 2โล
ฮอด
8
ฮอดฮอดจะได้ก็ฮอด
บ่ฮอดบ่ฮอด
สอง
สองครับ
นั่นไงโอ้ยเป๊ะ
เป๊ะเลย
2 โล
ผมโอ้เป๊ะ
2โลเป๊ะ
เป๊ะ
สุดยอดเลยวะ
มาตรฐาน
บ่ทัน ไปอยู่
สายตา
ทันอยู่
โอเคปลาดุกด้วย
หากินบ่พอ
ปลาดุกลูกปลาดุกนี่ปลาดุกสินะกับปลาคอยหรอกคุณว่านี่
เอาปลาดุกดู
มาดูไปสิมาจับไปจับ
ปลาดุกนี่สินะกับปลาคอยอยู่
หกขีด
6 ขีด 5 ขีด
5 ขีด ว่าปลาดุกนี่มัน เนี่ย
ตัวไหนใหญ่ปะ ตัวนี้ปะ
นั่นละ
ตัวใหญ่
นั่นตัวนี้
ได้ดอก 2 โลปลาดุกก็ได้
โอ้พี่ใหญ่
เออตัวนี้สุด
ปลาดุกนี่2 โล
2 โล
2 โล 2 โลกลัวอยู่ไหม
หนึ่งเลย
บนนึงพอดีจิ้มจุ่ม
แต่กิน
จับเลย
ข้าวมัน ใช่ไหมครับ
กดหัวมัน
เอามือค้อนออกมารวบอย่างนั้น
<laughs> มีดักต้องเนาะ
สวิงไม่ใช่วะ
เฮ้ยปลาเขานี่ มาใส่เอาใส่คุกเพราะมันหกขีด มันจะได้บ่เอามือเหนียว
เบิ้งสวิงก็น่าพด หน้าพดเอาตะแกรงอันนั้นน่ะตะแกรงพัดลมน่ะปลาพัดลมห้างน่ะ
เรียกมันเอาเนาะ
โอ้ยแต่น้ำสกัดที่แล้วโอ้ย จะคิดกันเลยเว้ย
จับปลาโดน
นี่ ว่า หาคิด
เออเลย5 ขีดซ้ำกันเลย วะขึ้นหนักปะนั่นวะ เด็กบางๆเลย นั่นดิ
โอ้แห้ง
บริษัทง่ายดอกเว้ย
แล้วมันจะได้กิน
รออีก3 ทุ่มเหรอ
ปลา รัสเซียอีเนาะเป็นรัสเซียเลยตัวนี้ เดี๋ยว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 หยุดหยุด
เจ๊กูเจ๊กู
มันจะนิ่งมันนิ่งนิ่งไหม
อ๋อ
โอ้ยโลครึ่ง
โอ้สว่างอีหลี
โลครึ่ง ฮะอันนั้นออก
หักออกหาขีด
เออหักออก5 ขีดโลครึ่งเออแมน
โอ้บนัสคือประคอหรอ
โลครึ่งเออ
ไงอยู่แต่บนัสคือประคอ
ว่ามันสินักกับประคอง
เอาสร้างเบิร์กะละมังดูป่ะนี่
ไป มันนักเกิน